สวัสดีครับพบกับช่อง เอ เอ็น อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับเเราจะมาซ่อมนะครับนะซ่อมเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้คืออะไรนะเจ้าตัวนี้คือ resistor นะครับ resistor ของพัดลม เจ้าตัวนี้นะครับทำหน้าที่ควบคุมแรงดันนะครับควบคุม ควบคุมแรงดันนะครับนะ ที่จะไปจ่ายให้พัดลมนะครับเพื่อที่จะปรับความเร็วนะปรับความเร็วรอบของพัดลมนะครับนะโดยการทำงานนะครับนะจ่ายแรงดัน สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้นะจ่ายแรงดันที่กระแสต่ำนะครับเพื่อไป ควบคุมนะครับนะควบคุมกระแสสูง นะ เอาเป็นว่าจ่าย กับทำงานคู่กับลูกบิดแล้วกันนะครับนะเอาเรานึกถึงลูกบิดนะลูกบิดบิด บิดไปที่ตำแหน่งเบานะครับนะตัวนี้ก็จะจ่ายแรงดันมาณระดับหนึ่งแล้วไป control ตัวนี้ให้ มันเบาตามอะไรประมาณนั้นนะครับงงนะครับนะพูดแล้วก็งงนะ เรามาแกะกันเลยครับ ถ้าเกิดตัวนี้เสียนะครับอาการเสียมันก็คือพัดลมจะไม่หมุนนะ นี่ครับ มีสลักล็อกตัวนี้สี่ตัวนะครับนะ แล้วก็ถอดออกมาได้เลยครับนะ ตัวนี้นะครับนะเราลองไล่แรงดันดูแล้วนะครับนะไล่แรงดันจากสิบสองโวลต์นะที่จ่ายเข้ามานะครับนะ ก็ผมเช็คแล้วนะครับ วงจรนะครับวงจรจะมานี่นะครับบวกมานี่นะ มาตัวนี้มาผ่านตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คืออะไรคือ thermofuse ครับ ตัวนี้คือ thermofuse นะฮะ อันนี้ผมเอาไว้นั้นต่อไว้นะครับ นะ คือ thermofuse ตัวนี้ thermofuse ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ก็คือว่าถ้ามันร้อนนะครับนะ มันจะขาดตัวมันจะขาดนะพอขาดปั๊บก็จะ save ตัว อุปกรณ์ที่เหลือ นะครับอุปกรณ์ที่เหลือนี่ผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับมันอยู่ข้างในนะ เดาว่า น่าจะเป็น MOSFET นะครับ นะ นี่ครับทำหน้าที่ตัวนี้ตัวนี้มาต่อมานี่นะครับ แล้วก็มา bias ให้กับขา นี่นะครับมันต่อมา bias ให้กับขา G นะครับ นะประมาณนั้นแหละครับนะ ก็คราวนี้เช็คไปเช็คมาแล้วตัวนี้เสียนะครับวิธีเช็คก็คือว่าตัวเนี้ย มัน จะทำงานเหมือนกับเป็นฟิวส์นะครับนะถ้าวัดคอมมันแล้ว ไม่ขึ้น นะครับเอามิเตอร์มาวัดคอมนะเดี๋ยวผมเอาไปเอามิเตอร์มาวัดให้ดูนะครับ นะครับเราก็วัดนะครับนะ วัดไล่จากขานี้มามานี่นะครับ นะครับ แล้วก็จากนี่มาต่อนี่ นะ ปรากฏว่าไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ตรง thermofuse เนี่ยนะไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็แปลว่ามันขาดแล้วนะครับนะเพราะว่าปกติแล้ว thermofuse เงี้ยมันจะวัดขึ้น นี่นะครับ นะไม่มีขั้วนะครับ thermofuse นะ เราก็เช็คไปเรื่อยนะครับสรุปว่าตัวนี้นะครับตัวนี้มีปัญหา นะเป็นตัว thermofuse มีปัญหานะครับ เราใช้ตัวช่วยนะที่ดูตะกั่วนะครับ ตรงนี้ขาดแล้ว โยกได้เขาแก๊กเลยนะครับ ตัว thermofuse อืม มันลงไม่ได้พอดีนะครับ เนื่องจากตัวที่ซื้อมามันใหญ่กว่า นี่ครับของเดิมมันตัวติดเดียวนะ นี่ครับ แต่ของใหม่มันค่อนข้างใหญ่กว่านิดนึงเรียบร้อยแล้วนะครับนะเวลาข้อควรระวังนะครับเวลาบัดสี thermofuse นะที่ ทนอุณหภูมิน้อยๆนะครับอย่าจี้นานนะครับจี้แค่แป๊บเดียวแล้วแต่แตะแต่แล้วขึ้นเลยนะครับนะ ไม่งั้น thermofuse ตัวนี้มันจะขาด นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ร้อยสิบสามองศามา ร้อยสิบสามองศา นะครับ นะมันทนการบัดตีได้ไม่นานนะครับนะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับนะ ไล่เช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คดูว่า เช็คดูว่า มีไฟไปเลี้ยงไบอัสแล้วนะครับนะที่ขา G นะครับ นะก็คือ วัดตั้งค่า ตั้งค่าย่านวัดไปที่ความต้านทานนะครับ นะ แล้วก็วัด วัดดูมันจะขึ้นประมาณ ศูนย์จุดหก นะ นะครับเรียบร้อยครับนะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ ใส่ตัวนี้กลับไปนะครับมันจะมีฝั่งหนึ่งที่ใส่ได้ฝั่งใส่ไม่ได้นะครับ นะมันมีด้านล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวสลับด้านนะครับ นะเรียบร้อยลงแล้วแป๊กเลยนะครับ นะเดี๋ยวเราไปลองกันเลย ครับนะก่อนประกอบเราก็มาลองดูกันสักนิดนึงนะครับนะลองใส่อย่างนี้ดูนะครับไปเปื่อยดูนะ แต่ระวังอย่าให้กระทบอะไรนะครับ อ่าโอเคเปิดแล้วไม่หมุนนะครับ เพราะอยู่ตำแหน่งออฟอยู่นะ อ่าได้ทุกสเต็ปนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็ประกอบเลยครับ แต่ประกอบก่อนประกอบเนี่ย ต้องถอดกุญแจออกก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เอายัดเข้ารูเดิมครับ อาจจะไม่เห็นนิดนึงนะครับมันมืด เข้ารูเดิมไปแล้ว คราวนี้ก็ขันน็อต ค่อนข้างจะคับแคบเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าใครสนใจ สินค้าที่อยู่ในรายการนะครับนะกดด้านล่างได้เลยครับนะขอบคุณครับ